สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะเรียนหัวข้อการคำนวณหาสูตรโมเลกุล ซึ่งเป็นเรื่องต่อเนื่องจากการหาสูตร เอมพิริคัล หรือสูตรอย่างง่ายนะคะ เนื้อหาในส่วนนี้ก็จะมีอยู่นิดเดียวเท่านั้นเอง ในการหาสูตรโมเลกุลนั้นอย่างในรูปที่นักเรียนเห็นน่ะ ถ้าเป็นแบบนี้เราเรียกว่าสูตรโครงสร้างนะคะ แบบนี้ก็คือสูตรโครงสร้าง สูตรโมเลกุลของสารประกอบในรูปนี้ก็คือ ซี เอช ซี แอล สาม นะคะ อ่ะ ทีนี้ตรงนี้ก็คือสูตรโมเลกุลที่เราต้องการ ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าไอ้สูตรโมเลกุลมันมีที่มาที่ไปยังไงนะคะ อันดับแรกเลยก็คือเราจะต้องหาสูตรอย่างง่ายหรือสูตร เอมพิริคัล ให้ได้ก่อน เวลาที่โจทย์กำหนดมา เราถึงจะหาสูตรโมเลกุลได้ โดยจะใช้หลักความสัมพันธ์นะคะ ไอ้หลักความสัมพันธ์ที่ว่าก็คือตรงนี้ค่ะ สูตรโมเลกุลและสูตร เอมพิริคัล มีความสัมพันธ์กันดังนี้ก็คือ สูตรโมเลกุลจะเท่ากับสูตร เอมพิริคัล หรือสูตรอย่างง่ายเนี่ยห้อย n นะคะ หรือคูณด้วย n นั่นเองอ่ะเมื่อ n จะต้องเป็นตัวเลขจำนวนเต็มเท่านั้น ก็คือเริ่มตั้งแต่ หนึ่ง สอง สาม เป็นต้นไปเลยนะคะ ดังนั้นถ้าเราคำนวณหาสูตรอย่างง่ายได้เนี่ยเราก็จะสามารถหาสูตรโมเลกุลได้ โดยการหามวลโมเลกุลนั่นเอง ดังนั้นมันก็จะมีความสัมพันธ์ตัวช่วยแถมออกมาอีกนิดนึงที่ทำให้เราหาสูตรโมเลกุลได้นะคะ ก็คือถ้าเรารู้สูตรอย่างง่ายแล้ว แล้วเราหามวลนะคะ มวลของสูตรอย่างง่าย หรืออยู่ หรือมวลของสูตร เอมพิริคัล เนี่ย พอเราหามวลนะคะ ของสูตร เอมพิริคัล แล้วคูณด้วย n นะคะ มันจะมีค่าเท่ากับมวลโมเลกุลนั่นเอง มวลโมเลกุลมาจากไหน มันก็มาจากสูตรโมเลกุลนี่แหละค่ะ เวลาที่เราจะคำนวณหามวลโมเลกุล นั่นคือเราต้องรู้สูตรโมเลกุลของสารตัวนั้นก่อนเนาะ อ่า ดังนั้นถ้าเราอยาก ถ้าเราทราบมวลโมเลกุลของสาร เราก็จะสามารถหาสูตรโมเลกุลได้นั่นเอง อ่า เรามาดูหลักการก่อนเนาะ หลักการในการคำนวณหาสูตรโมเลกุลจากสูตรอย่างง่ายหรือจากสูตร เอมพิริคัล อันดับแรกเลยข้อหนึ่ง เราจะต้องคำนวณหาสูตรอย่างง่ายให้ได้ก่อน ข้อสอง เราก็เอามาเทียบว่าสูตรโมเลกุลน่ะมันจะต้องเกิดจากสูตรอย่างง่ายเนี่ยคูณด้วย n นะดังนั้นเราจะต้องรู้มวลโมเลกุล นะรู้มวลโมเลกุลของสารนั้น ถ้าเรารู้มวลโมเลกุลเนี่ย นะคะ มวลโมเลกุลก็จะมีค่าเท่ากับสูตรอย่างง่ายคูณด้วย n ดังนั้นเราก็จะรู้สูตรโมเลกุลโดยอัตโนมัตินะคะะนี่คือความสัมพันธ์ที่เราจะใช้ อ่ะเรามาดูตัวอย่างเลย ตัวอย่างที่หนึ่ง สารประกอบชนิดหนึ่งเกิดจากการรวมกันของคาร์บอน หก กรัม ไฮโดรเจน หนึ่ง กรัม และซัลเฟอร์ก็คือกำมะถัน แปด กรัม ถ้าสารประกอบนั้นมีมวลโมเลกุลเท่ากับ สองร้อยสี่สิบ โจทย์บอกมวลโมเลกุลมาให้ละ สูตรโมเลกุลของสารประกอบนี้เป็นอย่างไร นี่คือสิ่งที่โจทย์ให้หา เราก็มาโซโล่วิธีการทำเหมือนกับสูตร เอมพิริคัล ทุกประการเลยค่ะ วิธีทำขั้นที่หนึ่งก็คือ เราจะต้องหาสูตร เอมพิริคัล ก่อน นะคะ หาสูตร เอมพิริคัล วิธีทำก็คืออ่าบรรทัดแรก อัตราส่วนโดยมวล มันมีธาตุอะไรบ้าง มีคาร์บอน มีไฮโดรเจน และมีซัลเฟอร์นะคะ คาร์บอนต่อไฮโดรเจนต่อซัลเฟอร์ หรือกำมะถัน เอามวลมาเลยค่ะ คาร์บอนก็คือ หก กรัม นะคะ ไฮโดรเจน หนึ่ง กรัม กำมะถัน แปด กรัม เสร็จแล้ว ต่อไปเราจะต้องหาอัตราส่วนโดยมวล ก็คือให้เอาเลขมวลอะตอมมาหารของใครของมัน ดังนั้น หก คือคาร์บอน คาร์บอนเนี่ยมวลอะตอมของเขาคือ สิบสอง นะคะ ไฮโดรเจนตัวที่สองก็คือ หนึ่ง ก็ต้องหารด้วย หนึ่ง ซัลเฟอร์หรือกำมะถันเนี่ยมวลอะตอมคือ สามสิบสอง ดังนั้น แปด จึงหารด้วย สามสิบสอง นะคะ อ่ะ กดเครื่องคิดเลขอย่างแรง หก หาร สิบสอง ก็จะได้ ศูนย์จุดห้า หนึ่ง หาร หนึ่ง ก็ยังคงเป็นต่อ หนึ่ง เหมือนเดิม แปด หาร สามสิบสอง ก็ได้ หนึ่งส่วนสี่ ก็คือ ศูนย์จุด สองห้า อ่ะ ทีนี้เราต้องทำให้เป็นจำนวนเต็ม ก็เอา ศูนย์จุดสองห้า มาหารทุกตัวเลย ศูนย์จุดสองห้า นะคะ หาร ศูนย์จุดห้า ก็จะได้เท่ากับ สอง ศูนย์จุดสองห้า หาร หนึ่ง ก็จะได้ สี่ ศูนย์จุดสองห้า หารตัวเองก็คือได้ หนึ่ง อ่ะ เราได้อัตราส่วนโดยมวลของคาร์บอนต่อไฮโดรเจนต่อซัลเฟอร์แล้ว ว่าเป็น สองต่อสี่ต่อหนึ่ง ดังนั้นสูตรอย่างง่ายของสารนี้ก็คือ ซี สอง เอช สี่ แล้วก็ S นะคะนี่ก็คือสูตรอย่างง่ายอ่ะพอได้สูตรอย่างง่ายตรงนี้แล้ว เราก็ต้องจับตัวนี้ไปเพื่อหาสูตรโมเลกุลนะคะเอามาดูสไลด์ถัดไป อ่ะเมื่อจำไว้นะได้ ซี สอง เอช สี่ เอช นะคะ ขั้นที่สองหาสูตรโมเลกุล นะคะ ก็คือ สูตรโมเลกุลนะคะ มันก็จะหาได้จาก นะคะ หาได้จาก สูตร เอมพิริคัล นะคะ คูณด้วย n n คือจำนวนเต็มอ่ะห้อยด้วย n นั่นเอง นะคะ อ่ะดังนั้น เราก็มาเลยค่ะ ซี สอง เอช สี่ เอส เมื่อกี้ที่เราหาได้แล้ว เราก็เอามาใส่วงเล็บแล้วก็ห้อยด้วย n จะเท่ากับมวลโมเลกุลของเขาที่โจทย์ให้มานะคะ เท่ากับมวลโมเลกุล ดังนั้น ซี สอง เอช สี่ เอส ทั้งหมดห้อย n ก็จะมีค่าเท่ากับ สองร้อยสี่สิบ นะคะ โจทย์บอกมาว่าสารประกอบชนิดนี้เนี่ยมีมวลโมเลกุลเท่ากับ สองร้อยสี่สิบ อ่ะทีนี้เรามากระจายค่ะ เราจะต้องหาค่า n ให้ได้ C มีอยู่ สอง อะตอม อ่ะเราก็แตกมาเลย สอง C บวก สี่ เอช ก็คือมีไฮโดรเจน สี่ อะตอม แล้วก็บวกด้วยกำมะถัน หนึ่ง อะตอม ทั้งหมดเนี่ยคูณด้วย n นะคะ ได้ สองร้อยสี่สิบ อ่ะเดี๋ยวเราจะหาถอดสมการ สอง คูณคาร์บอนน่ะมวลอะตอมของคาร์บอนก็คือ สิบสอง มันก็คือ สอง คูณ สิบสอง เราต้องค่อยๆทำไปนะคะ สี่ ไฮโดรเจนก็คือ สี่ คูณ หนึ่ง นะคะ มวลอะตอม สามสิบสอง ค่ะ ซัลเฟอร์ ทั้งหมดห้อยด้วย n นะคะอาใส่วงเล็บใหญ่อันหนึ่ง ทั้งหมดเท่ากับ สองร้อยสี่สิบ สอง คูณ สิบสอง ได้ ยี่สิบสี่ นะคะ บวกอีก สี่ เป็น ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด บวก สามสิบสอง ได้ หกสิบ นะคะ รวมแล้วได้ หกสิบ n เท่ากับ สองร้อยสี่สิบ ดังนั้น n ก็จะเท่ากับ สองร้อยสี่สิบ หาร หกสิบ ก็มีค่าเท่ากับ สี่ อ่า พอเรารู้ว่า n เท่ากับ สี่ ปุ๊บ ดังนั้นสูตรโมเลกุลของสารนี้ก็คือ ซี สอง เอช สี่ เอส ทั้งหมดห้อย n ก็คือห้อยด้วยเลข สี่ ก็จะมีค่าเท่ากับเอา สี่ คูณเข้าทุกตัวเลย ก็จะเป็น C สี่ คูณ สอง ได้ แปด ซี แปด อ่ะ ไฮโดรเจน สี่ คูณ สี่ ได้ สิบหก แล้วก็ซัลเฟอร์ หนึ่ง คูณ สี่ ก็ได้ สี่ ดังนั้นคำตอบก็คือ ซี แปด เอช สิบหก เอช สี่ นะคะ อ่ะ เรามาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ตัวอย่างที่สอง สารประกอบชนิดหนึ่งประกอบไปด้วยธาตุคาร์บอน ยี่สิบ สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ธาตุไฮโดรเจน สี่จุดหนึ่ง ที่เหลือเป็นธาตุคลอรีนอ่ะดังนั้นเราก็มาช่วยกันหาคลอรีนเอาไว้เลยนะคะ เราก็มาหาคลอรีนกันไว้เลยดีกว่า อ่ะขอใช้สีชมพูแล้วกัน ดังนั้นคลอรีนก็จะเท่ากับ หนึ่งร้อย ลบออกซะ ยี่สิบสี่จุดสาม ลบออก สี่จุดหนึ่ง นะคะ ก็จะเหลือเท่ากับเท่าไรเอ่ย กดเครื่องคิดเลขอย่างแรงได้ เจ็ดสิบเอ็ดจุดหก นั่นเองอ่ะทีนี้เราก็จะรู้มวลของทุกธาตุแล้วมีธาตุอะไรบ้างคะทุกคนก็จะมีคาร์บอนต่อไฮโดรเจนแล้วก็คลอรีนอ่ะแล้วก็ใส่ให้ถูกนะ คาร์บอน ยี่สิบสี่จุดสาม นะคะ ไฮโดรเจนก็ สี่จุด หนึ่ง ต่อด้วยคลอรีนก็คือ เจ็ดสิบเอ็ดจุดหก ทีนี้ต่อไปบรรทัดที่สองก็อัตราส่วนโดยมวลก็เอามวลอะตอมของใครของมันมาหาร ก็จะได้ ยี่สิบสี่จุดสาม คาร์บอนก็ต้องหารด้วย สิบสอง นะคะ ไฮโดรเจนก็ สี่จุดหนึ่ง หารด้วย หนึ่ง คลอรีนก็ เจ็ดสิบเอ็ดจุดหก หารด้วย สามสิบห้าจุดห้า อ่ะ สุกดเครื่องคิดเลขอย่างแรงก็จะได้ สอง ต่อ สี่ ต่อ สอง ทีนี้มันไม่ได้เป็นอัตราส่วนอย่างต่ำ จะเห็นว่ามันยังสามารถเอามาหารให้เป็นอัตราส่วนอย่างต่ำได้อีก ก็คือเอา สอง มาหาร นั่นก็คือ หนึ่ง ต่อ สอง ต่อ หนึ่ง นั่นเอง ดังนั้นสูตรอย่างง่ายของสารประกอบชนิดนี้ก็คือ ซี หนึ่ง เอส สอง แล้วก็ ซี แอล อ่ะจำตัวนี้ให้ดีนะคะ แล้วเราก็เอาไปหาสูตรโมเลกุลค่ะ ซี เอช สอง ซี แอล นะคะ อ่า เราก็มาเลย ซี เอช สอง ซี แอล ทั้งหมดห้อยด้วย N เท่ากับมวลโมเลกุล มวลโมเลกุลโจทย์บอกไว้ว่าคือ เก้าสิบเก้า นะคะ อ่ะ ดังนั้นตรงนี้ก็จะเท่ากับ เก้าสิบเก้า ทีนี้เราก็มากระจายค่ะ คาร์บอน หนึ่ง อะตอม บวกไฮโดรเจน สอง อะตอม บวกคลอรีน หนึ่ง อะตอม ทั้งหมดคูณด้วย N เท่ากับ เก้าสิบเก้า อ่ะ คาร์บอนก็คือ สิบสอง ไฮโดรเจนก็คือ สอง นะคะ สองคูณหนึ่งได้ สอง คลอรีนก็ สามสิบห้าจุดห้า ทั้งหมดห้อย N เท่ากับ เก้าสิบเก้า อ่ะ รวมกันแล้วได้เท่าไหร่คะทุกคน มันก็จะได้ สี่สิ สิบเก้าจุดห้า คูณด้วย n สี่สิบเก้าจุดห้า n เท่ากับ เก้าสิบเก้า ถ้าเราจะหา n เดียว ก็เอา เก้าสิบเก้า ย้าย สี่สิบเก้าจุดห้า มาหารนะคะ มันก็จะได้เท่ากับ สอง นั่นเองทุกคน พอเราได้ n เท่ากับ สอง ปุ๊บ เราก็เอา n ไปคูณเข้าทั้งหมดนะคะ ดังนั้นสูตรโมเลกุลของสารนี้ก็คือ C อ่าเอา สอง คูณเข้าไปเลยก็จะเป็น ซี สอง เอส สี่ ซี แอล สอง นั่นเองทุกคนอ่าง่ายมากใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ